สวัสดีครับทุกคนวันนี้เนี่ยเรามาอยู่ในเกมหม้อไฟนะครับซึ่งเรียกว่าวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะมาเล่นเกมขายของกันบ้างนะครับโดยที่เราจะตั้งชื่อร้านของเรานะครับหรือว่าเราต้องตั้งชื่อร้านมันเป็นสิริมงคลใช่ไหมนี่ไงปลายุทธนะครับไอ้ตั้งชื่อปลายุทธยังไงดีร้านปลายุทธมันต้องยังไงดีนะจ้านะโอเคนะปลายุทธจ้า <laughs> แค่ชื่อร้านนะครับทุกคนเรียกว่าเราอาจจะขายดีก็ได้นะทำไปเล่นไปนี่หรือว่ามาสเตอร์เวิร์นะครับกำลังจะบอกว่าดีมากเลยเป็นชื่อที่ดีจริงๆดีจริงๆจริงปะเนี่ย <laughs> นี่มึงประชดกูปะเนี่ยเฮ้ยมาสเตอร์ว่าไม่ใช่แล้วต่อไปก็ต้องวัดฝีมือของเธอแล้วล่ะสิ่งสำคัญในการเปิดร้านก็คือความซื่อสัตย์แล้วก็มีเพียงความจริงใจเท่านั้นที่จะทำให้เรียกว่าออกมาดีได้โอเคครับผมเอาละเอาละเลิกเล่งฉันได้แล้วกูไม่ได้เล่งอะไรมึงนะเนี่ยมึงพูดอยู่นั่นแหละ <laughs> โอเคแต่ได้อยู่นะสมุดโน้ตสองเล่ม นี้ยกให้เธอใช้แล้วกันเล่มนี้เนี่ยเป็นบันทึกความโอ้ประสบการณ์ของรุ่นพี่ๆเลยก็ไม่รู้ว่าหรือว่า <laughs> ไม่โคตรเยอะเลย <laughs> มันจะเยอะไปไหนนะโอเคนะหรือว่าเราก็ได้สมุดมาใช่ไหมให้กดตรงนี้แล้วก็ยังไงต่อกดข้ามนะโอเคโอ้มันเป็นคู่มือเกมนะครับทุกคนก็เรียกว่ามันเป็นเกมที่ว่ายอดฮิตมากเลยนะเพราะว่าผมเห็นใน TikTok มีแต่คนเล่นนะเรียกว่ามันเป็นเกมที่ตลกอยู่พอสมควรนะอะไรเนี่ยช่วงไหนที่เธอสับสนทำอะไรถูกก็ใช้โน้ตโอ้ขอบคุณมากเลยครับสำหรับ Master World นะ <laughs> ชื่อนี่ก็เท่นะเรียกว่าร้านประยุทธ์ของเราเนี่ยต้องเป็นร้านที่เรียกว่าต้องทำกำไรต่อปีเนี่ยประมาณสัก10 ล้านนะครับทุกคนตอนนี้เรียกว่าเราก็ได้ตังค์มาแล้วนะแล้วไงต่อเนี่ยมันต้องกดตรงไหนดี อ๋อโอเคแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราก็จะมารับรายการจากลูกค้านะฮะนี่ไงลูกค้าอะไรไปแล้วหม้อไฟโอ้โหแป๊บนึงโอ้โหลูกค้าครับผมจดไม่ทันเลยบ้า <laughs> ผ้าคีริ้วแป๊บนึงนะมันฝรั่งสไลด์ทอดแป๊บนึง <laughs> แม่งสั่งโคตรเยอะเลยแล้วใครจะไปจดทันวะเนี่ยนี่ไงโอ้ยรับรางวัลนะครับทุกคนตอนนี้เราก็รับมาได้แล้วนะนี่ไงแล้วก็เงินแล้วทำยังไงต่อเนี่ย มันต้องทำยังไงโอ้ยมีกระดิ่งมีกระดิ่งอ๋อโอเคทำเสร็จแล้ว <laughs> นี่ผมต้องไปเสิร์ฟด้วยใช่ไหมเนี่ยโอเคนะครับตอนนี้เราก็ทำอาหารให้ลูกค้าเสร็จแล้วแล้วยังไงต่อนะโอ้นี่ไงโอ้โหคุณลูกค้าอร่อยไหมครับหวังว่าแล้วเชฟกูหายตัวไปไหนวะเนี่ย <laughs> หายตัวได้นะเฉยทุกคนเห็นปะแล้วใครทำกับข้าวอยู่ในห้องครัวนะผมไม่เห็นใครเลยนะอย่าบอกนะว่าเราเป็นคนทำด้วยโอ้โหดูว่าเหนื่อยมากเลยโอ้หรือว่ากินไปเถอะครับคุณลูกค้าอย่าบ่นเลยเฮ้ยแม่งกินแค่นี้ก็โอ้ยนี่จ่ายตังค์แล้วได้ตังค์ด้วยโอ้ยกำไร84 บาท <laughs> โคตรได้เยอะเลยอ่ะนี่ไงก็ต้องทำความสะอาดเลยนะบางทีเนี่ยผมก็อยากจะมีแม่บ้านมากเลยว่ะนี่ทำคนเดียวมันชักจะเหนื่อยเลยโอเคนะโอ้ยนี่ไงลูกค้ามาต่อแล้วโอ้โหลูกค้ามาคนเดียวเหรอครับไม่มากับผัวเหรอครับคุณลูกค้าอย่าบอกนะว่าเฮ้ยแล้วนี่คืออะไรวะเนี่ยซื้อโอ้โหโอ้สั่งอ๋อนี่ไงหม้อไฟโอ้ไส้เป็ดโอ้โหคุณลูกค้าผ้า <laughs> คีริวัวสั่งไม่โคตรไวนะแต่เราก็ทำได้อยู่นะครับโอเคตอนนี้เราก็ต้องรอเชฟของเราทำอาหารเสร็จนะแล้วเราค่อยไปเสิร์ฟนะครับตอนนี้ก็เฮ้ยเนี่ยมันคือรางวัลอะไรวะเนี่ยคำนวณเนี่ยเหรอของตกแต่งโอ้นี่ไงซื้อได้แล้วโอเคนะเรียกว่าทำอาหารไวมากเลยสำหรับหรือว่าพ่อครัวของเรานะครับทุกคนตอนนี้เราก็มันต้องทำอะไรวะเนี่ยเล่นไปเรื่อยๆใช่ปะแต่ก็คิดว่าน่าจะได้นะนี่ไงรับอุ้ยรับรางวัลอย่างเยอะเลยตอนนี้ตังค์ผมก็เยอะมากๆเลยนะครับน้องๆนี่ไงรับมาอีก400 บาท โต๊ะเครื่องปรุงกันเหรออุ้ยนี่ไงหูซื้อมาได้สวยว่ะ โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวเราก็จะซื้อนี่ไงโต๊ะมาเพิ่มแล้วนะเพราะว่าลูกค้าเราเยอะมากเลยตอนเนี้ยนี่เห็นป่ะโอ้ยลูกค้าอย่างเท่เลยเฮ้ยมากับกิ๊กหรือเปล่าเนี่ยกูจะฟ้องเมียมึงแน่นอน <laughs> โอ้นี่ไงลูกค้ามารอที่หน้าร้านด้วยนะครับผมคิดว่าเราอยากจะได้โต๊ะเพิ่มมากเลยตอนนี้มีแค่2ที่ก็โอ้ทำยังไงได้อะร้านผมมันเป็นร้านที่ดังมากเลยนะในที่ประเทศอะไรวะเนี่ยประเทศประยุทธ์ไม่ใช่ดิประเทศประชารัฐซิตี้นะครับตอนนี้เนี่ยเราก็เปิดร้านเป็นชื่อว่าปลายุทธจ้าครับหวังว่ามันจะขายดิบขายดีมากๆเลยนะนี่ไงเอาหม้อไฟไปกินก่อนนะครับคุณลูกค้าโอ้มากัน3คนเลยว่ะโอ้ยสวัสดีครับคุณลูกค้าไม่ทราบว่าจะกินอะไรดีครับโอ้มีคูปองส่วนลดหรือเปล่าไม่มีครับผมร้านเพิ่งเปิดนะโอเคโอ้ยแล้วดูพี่คนนี้สิ <laughs> เล่นกล้ามในร้านด้วยโอ้โหไม่ทราบว่าพี่จะแบบรักสุขภาพขนาดนี้ก็ไม่ต้องมาแดกหม้อไฟผมก็ได้นะไปกินผักก็ได้นะครับคุณพี่ <laughs> อะไรอะไรลูกค้าอย่าบ่นดิเฮ้ยโอ้โหอย่าบ่นเยอะมากินแค่นี้ก็พอแล้วโอ้นี่ไงโอ้กระดิ่งโอ้เก็บตังค์ด้วยโอ้ยกำไร72 บาททำไมกำไรมันได้นิดเดียววะโอ้ยแบบนี้เนี่ยเราต้องขึ้นราคากันหน่อยซะแล้วนะทุกคน <laughs> โอเคนะนี่ไงทำความสะอาดไปโอ้โหนี่ไงได้แล้วนะครับคุณลูกค้าเชิญเข้ามาครับโอ้ยเฮ้ยเมื่อกี้เนี่ยลูกค้ามันเยอะกว่านี้ไม่ใช่เหรอทำไมมันเหลือแค่นี้เนี่ยอย่าบอกนะว่าลูกค้ารอไม่ได้โอ้โหกินหม้อไฟคนเดียวนี้มันก็เศร้าอยู่นะมึงกินคนเดียวเหรอลูกค้าบ้าแล้วเนี่ยนั่งกัน3ตัวเนี่ยเฮ้ยมึงกินคนเดียวบ้าหรือเปล่าเนี่ย <laughs> สมองไอ้สมองคุณลูกค้าโอ้โหผ้าคีริวัวโอเคโอ้โหผ้าคีริวัวกินโอ้โหนี่ไงโอ้ยรับตังค์อะไรวะเนี่ย แคชเชียร์เหรออันนี้คืออะไรอ่ะเอาเคาน์เตอร์อุ้ยเพิ่มแล้วได้อะไรวะเนี่ยไม่ได้อะไรเลย ทุกคนครับผมคิดว่าได้เวลาที่เราต้องรับพนักงานเสิร์ฟมาเพิ่มแล้วนะนี่ไงพนักงานอยู่ไหนวะเนี่ยโอ้ยยังไม่มาเลยโอ้ยมาทำงานสายเนี่ยเฮ้ยเมื่อไหร่จะมาโอ้พนักงานมาสายมากเลยวันแรกก็สายซะแล้วโอ้โหผมยกเลิกการจ้างดีปะเนี่ยโอ้นี่ไงพนักงานทำอะไรหน่อยดี <laughs> โอ้ยโอ้โหแล้วมันรูปอะไรเนี่ยรูปปลาด้วยโอ้ยพนักงานไม่ได้เรื่องเลยทุกคนผมจ้างมาผิดคนหรือเปล่าแล้วนี่คืออะไรเนี่ยแมวเหรอ แล้วยังไงต่อเนี่ยอ๋ออาจจะเป็นทิปนะแมวนี่อาจจะเป็นทิปก็ได้นะครับทุกคนตอนนี้เราก็โอ้นี่ไงพนักงานทำงานหน่อยดีแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะเก็บตังค์เองนะครับเพราะว่าตังค์เนี่ยเดี๋ยวเราเก็บเองก็ได้ไม่ต้องมาช่วยอะไรเราหรอก <laughs> นี่ไงทำความสะอาดด้วยโอ้โหไส้เป็ดนะนี่ไงโอ้โหลูกค้าอย่างเยอะทุกคนดูสิแบบร้านผมแม่งโคตรร่ำรวยอะแล้วอะไรเนี่ยล้างจานเอ้ยพนักงานทำไมไม่มาล้างตรงนี้อ่ะโอ้โหผมไม่ต้องทำคนเดียวอยู่ละแม่งเหนื่อยวะนี่ไงพนักงานไปรับรายการนี่ไงลูกค้าโอ้แล้วก็รับตังค์อะไรวะเนี่ยมันคืออะไรอ่ะเอ้ยหม้อไฟเป็ดร้อนอุ้ยมันอัพราคาได้ด้วยนะครับทุกคนเป็นยังไงล่ะตอนนี้เรียกว่าผมก็ต้องอัพราคาเนี่ยเพราะว่าลูกค้ามันเยอะมากเลยบางทีเรียกว่าเราต้องเรียกว่ามีกำไรสักนิดสักหน่อยนะครับทุกคนเป็นยังไงล่ะตอนนี้เรียกว่าทุกคนก็กำลังจะกินโอ้ยนี่ไงพนักงานทำไมไม่มาเอานี่มันเห็นปะมันโอ้โหจะมาตอนนี้ก็ไม่ทันแล้วบ้าหรือเปล่าเนี่ย แล้วทุกคนดูสิครับอ๋อดูพนักงานผมมาเล่นกับปลานะแล้วดูดิมันเลี้ยงอะไรมาเลี้ยงปลากูจะบ้าตายปลามันอยู่ในน้ำไม่เอา <laughs> อย่างกระจุง ดูดิโอ้ยพนักงานเอ้ย มึงจะเล่นก็เล่นเลยนะโอเคนะครับทุกคนตอนนี้เนี่ยเราก็รอเก็บเงินเท่านั้นโอ้นี่ไงเก็บเงินอุ้ยกำไร87 บาทโอ้โคตรน้อยเลยอะหรือว่าแค่หรือว่าจ่ายหรือว่าค่าจ้างพนักงานนี่กูก็จะปวดหัวแย่ละนี่ไงแล้วก็ได้อะไรก็ไม่รู้โอเคนะครับทุกคนผมคิดว่าเราจะต้องซื้อโต๊ะอีกหนึ่งที่ใช่ปะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยลูกค้าเราเยอะมากเลยแป๊บนึงนะ โอ้นี่ไงทุกคนมันเปิดให้เราซื้อโต๊ะที่3แล้วนะครับนี่ไงเป็นยังไงล่ะได้มา3โต๊ะแล้วนะแต่ว่าพนักงานแค่คนเดียวกูก็ <laughs> ไม่ไหวแล้วครับทุกคนแต่ได้นะได้อยู่โอเคโอ้ยนี่ไงโอ้ยไม่ทราบว่าคุณผู้หญิงมากับอากิ๊กหรือเปล่าเนี่ยกิ๊กหนุ่มแน่นอนอ่ะว่าใช่แล้วไม่ใช่ลูกแน่นอนอ่ะว่าโตขนาดนี้คุณผู้หญิงครับถ้าหรือว่าคุณผู้หญิงไม่อยากให้ผมไปบอกสามีของคุณเนี่ยหรือว่าคุณผู้หญิงต้องจ่ายตังค์มาให้เราเยอะๆนะ <laughs> อันนี้เรียกว่าเป็นการปล้นลูกค้าแล้วนะโอเคนะครับทุกคนตอนนี้เนี่ยเราก็อะไรเนี่ยไม่ซื้ออะไรหุยมีน้ำโค้กด้วยแบบนี้ก็ easy สิครับโอ้โหเรียกว่ามากันเยอะมากเลยอะเรียกว่าลุง2คนนะมากับหลานชายอีก1คนนะครับโอ้โหเรียกว่าสวัสดีครับคุณลูกค้าไม่ทราบว่าจะกินอะไรดีครับนี่ไงโอ้ดูไม่เลวเลยครับโอ้ใช่หรือว่าอาหารหรือว่าที่ร้านเนี่ยอร่อยมากๆนี่คืออะไรครับทุกคนเนี่ยอะไรเนี่ยวัยรุ่นหญิงกินหม้อไฟคนเดียวนี้มัน ก็น่าเศร้าอยู่นะแล้วยังไงครับคุณลูกค้าสั่งมา3อย่างน่ะครับผมแล้วยังไงอ่ะยังอยากกินอีกหลายอย่างเลยกินไม่ได้เลยสักอย่างเอากินไม่ได้เลยสักอย่างจริงปะเนี่ยคุณลูกค้าเอามาให้ผมกินก็ได้นะแล้วคุณลูกค้าก็จ่ายเงินให้ผมทุยไม่ใช่แล้ว <laughs> โอเคนะและนี่คืออะไรนะเคาน์เตอร์โอ้มันเป็นเตานะเตาฮังโลนะครับไม่ใช่ละเตาไฟนะครับทุกคนหรือว่ามันสามารถช่วยเราอะไรเราได้เนี่ยทุกคนอุ้ยนี่ไงโอ้โหกำไรขอบคุณมากเลยครับคามาซิเตเลนี่โอ้โหเงินทั้งนั้นเงินทั้งนั้นโอ้เก็บมาเยอะๆเลยเงินโอ้โหขอบคุณมากเลยนะครับคุณลูกค้าแล้วจ้างเขาไม่ได้มาให้จ้างใครนะน้องหวังอ่ะน้องหวังเราจ้างมาแล้วนะแต่เมื่อกี้เนี่ยมันเป็นผู้ชายนะซึ่งตอนนี้เนี่ยโอ้โหล้างจานโอ้โหน้องหวังมาล้างจานหน่อยดีโอ้ยอย่าให้ผมทำคนเดียวนะมันก็เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ยผมคิดว่าผมอยากจะจ้างคนอื่นมากเลยอ่ะเนี่ยโหมีโอ้นี่ไงคุณอะไรคุณเฉียนคุณเฉียนเหมือนจะโอ้เป็นคนเก็บตังค์ให้เราใช่ปะเฮ้ยไว้ใจได้ปะเนี่ยเรื่องเก็บตังค์เนี่ยอย่ามุบมิบนะผมแจ้งตำรวจจับเลยนะไม่ได้นะเรื่องเงินนี่คือเรื่องใหญ่นะครับทุกคนก็เรียกว่าสำหรับ EP แรกก็ให้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเรียกว่าเดี๋ยวเราก็จะมาต่อในกัน EP หน้าเลยนะก็สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับร้านที่ชื่อว่าปลายุนะครับก็เรียกว่าฝากร้านเรียกว่าอะไรนะหม้อไฟไว้ในอกอ้อมใจเรียกว่าทุกคนด้วยนะครับก็วันนี้บ๊ายบายครับผม <laughs>